ลบสองเท่ากับหกใช่ไหม
เจ็ดลบสองเท่ากับหกใช่ไหมไหนหนูมีตัวอะไรมีอยู่มีตัวอะไรนะมันคือตัวอะไร
เจ็ดลบสองเท่ากับห้า
มันคือตัวอะไรลูก มันคือตัวนกไงมีนกอยู่เจ็ดตัวใช่ไหมครับ
มันคือลูกเจี๊ยบ
มันคือลูกเจี๊ยบไก่พ่อเลยมันคือลูกเจี๊ยบมีลูกเจี๊ยบอยู่เจ็ดตัวเอาตายไปสองตัวเหลือลูกเจี๊ยบกี่ตัวนะ
เจ็ด ห้า
ห้าตัวใช่ไหมครับ
เอาไปผัดตบ
ถูกถูกต้องครับเอาไหนลองฆ่าให้มันตายไปก่อนสองตัวสิขีดมันสิขีดมันหนึ่งสองอาทีนี้ลองนับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหลือกี่ตัวครับ
ห้าตัว
ถูกต้องครับ
ครับ พ่อครับ
สิบ
ครับ
เค้กเค้กถูกคนกินไปไปสี่อันเหลือเหลือสอง
เอาใหม่ต้องต้องเอาใหม่มีเค้กทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
หก ชิ้น
มีเค้กทั้งหมดหกชิ้น ถูกกินไปกี่ชิ้นครับ
สี่ชิ้น
มีเค้กหกชิ้นถูกกินไปสี่ชิ้นเหลือกี่ชิ้นครับ
พ่อหนูรู้สิบลบสามเท่ากับเจ็ด
เหลือ เหลือสอง
ถูกต้องคร
พ่อัครับเจ็ดลบสามเท่ากับเจ็ด
บ เอาใหม่ใช่
เจ็ดลบสามเท่ากับแปด
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเจ็ดลบสามเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เจ็ดลบสามเท่ากับเจ็ด เจ็ด
ไหนล่ะมีโจทย์ไหมเจ็ดลบสามเท่ากับเท่าไหร่สิบไม่ใช่เหรอลูกโจทย์มันคือสิบลบสามเท่ากับเท่าไหร่มีลูกนัดอยู่สิบสิบลูกกระรอกกินไปสามลูกแล้วเหลือลูกนัดกี่ลูกครับ
สิบ เจ็ดลูก
อ่าลองเอากระรอกกินไปก่อนขีดไปก่อนครับขีดไปก่อนสามลูก อ่าทีนี้ลองนับอีกทีหนึ่งครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เหลือกี่ลูกครับ
เจ็ดลูก
ถูกต้องแล้วคร
พ่อครับ พ่อคัรับ
บ ครับผม
หนูรู้ว่านี่คืออะไรเขาเรียกว่า pineapple pineapple ถูกกินไปสามอัน
มีพายแอปเปิลทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีแปดชิ้น
มีแปดชิ้นครับลบสามถูกกินไปกี่ชิ้นครับ
สาม
สามนี่ใครกินบ้างครับ
ขวัญพ่อแก้ว
ขวัญพ่อแก้วกินคนละหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับเท่าๆกันแล้วเราจะเหลือพายแอปเปิลกี่ชิ้นครับ
ใช่ ห้าชิ้นครับ
ถูกต้องแล้วครับ อ่าแก้วมั่งครับเป็นยังไงบ้างครับฝั่งนี้ครับ
แปดลบ สี่
มี
เท่ากับสี่
มีอะไรกี่ชิ้นมีอะไรครับแปดอันครับ
ฟักทอง
มีฟักทองทั้งหมดแปดลูกใช่ไหมครับแปดลูกใช่ไหมครับ
ฟักทองแปดชิ้น ใช่ฟักทองแปดลูกแล้วก็
โอ้โห เราหิวมาก
แล้วก็ลบไปสี่แล้วก็ได้สี่เหมือนเดิม
เราหิวเรากินเยอะ ถูกต้องอีกแล้วครับ
พ่อครับผมบอกไว้ว่าขวัญกินฟักทองเป็นมื้อเย็นเอง
เยี่ยมเลยวันเมื่อกี้เรากินขนมแกงบวชฟักทองใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าเราเอาไปทำขนมกินครับมีอะไรอีกครับผม ยังไงเสร็จหรือยังครับ
หมด หมดแล้วครับรถเขียนชื่อ
หน้านี้หมดแล้วสุดยอดครับ
แล้วก็เหลืออีก
อย่าลืมเขียนชื่อและเปิดดูด้านหลังนะครับข้อหกถึงข้อสิบนะครับ มันง่ายมากสำหรับพวกเราเลยใช่ไหมครับ อ่าพวกเราครับมันง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เสียงแผ่วมากเลยครับมันง่ายมากเลยครับ
หนูรู้สิบลบสองเท่ากับเก้า
แอดแอดเอาใหม่ครับมีอะไรสิบครับ
สิบลบสองเท่ากับเจ็ด
แอดแอด
สิบลบสองเท่ากับแปด
หยุดก่อนหยุดหยุดก่อนครับหยุดก่อนตอนนี้เรากำลังเดามั่วครับทีนี้เราทำข้อไหนครับ ทีนี้เราทำข้อไหนนะใบไม้ใช่ไหมครับมีใบไม้กี่ใบครับ
สิบใบ
มีใบไม้สิบใบนะครับแล้วหล่นลงมาสองใบครับใบไม้หล่นลงมาสองใบครับเหลือกี่ใบครับอ้าวขีดลบใบไม้ออกก่อนครับ
แปด
ตั้งใจด้วยครับตั้งใจด้วยครับเด็กๆครับอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะข้ามแก้วไปนะครับขวัญเป็นหน้าขวัญไปหน้าต่อไปนะครับ
พ่อครับ พ่อครับ นี่มันห้องครูนกเขา
อ้าวใบไม้ก่อนครับใบไม้ก่อนครับลบไปสองใบครับทีนี้เราลองนับดูครับว่าจะเหลือใบไม้กี่ใบครับ
สิบ สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เหลือกี่ใบครับ
แปด
แสดงว่าสิบลบสองเท่ากับ
แปด
ถูกต้องอีกแล้วครับ
ห้องครูนกเขาลกเป็นห้องครูเอน
เสร็จหรือยังครับหน้านี้เสร็จหรือยังครับโอเคครับเดี๋ยวลาไปก่อนครับเดี๋ยวทำหน้าต่อไปกันครับขอบคุณครับ